ขอพระอาจารย์ สวัสดีค่ะโอ้คนงาม ขออนุญาตเปิด live นะคะนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ ไอ้อย่างเจ้าค่ะอย่า มาถึงก็แจกยาหอมอย่าลง อย่าดมอย่ามอง ขอบพระคุณเจ้าค่ะ คณะวัดลำเปิงได้เดินทางมาถึงนะคะตอนนี้ก็มีพระอาจารย์พระมหาสง่า ท่านก็ให้การต้อนรับนะคะท่านเจ้าคุณพระอาจารย์ได้เดินทางมาถึงแล้วนะคะ จะไปก่อนนะเจ้าค่ะ ว่าเซ็นชื่อแล้ว สวัสดีค่ะผอสวัสดีค่ะผอน้อย กำลังมาแพลว
ครับ คณะ โยคีแม่ชีเรา พระ พระภิกษุสงฆ์ เรา ก็ นั่งได้ นั่ง ที่มาถึงแล้วก็ให้นั่งข้างหลังข้างๆแล้วก็วันนี้เราจะเป็นตรงนี้ที่เป็นปิด โครงการ แล้วก็ โครงการวิปัสสนาสัญจร เทศบาล คณะสงฆ์ จังหวัดสุเทพและก็เทศบาลเมืองสุเทพ ที่เราได้ทำกิจกรรม เผยแพร่ศาสนาด้วยกัน นำเอาพระภิกษุสามเณรแม่ชีโยคี ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ มาประพฤติปฏิบัติที่วัดผาลาดสติอาคานี้ เพราะว่า สถานที่ของเรามีจำกัดนักท่องเที่ยวก็เยอะ เราก็ ใช้สถานที่ให้เป็นประโยชน์ ทุกพื้นที่นะ วัด ผาลาดท่านได้จัด สถานที่วัดเนี่ยให้เป็นที่ น่าทัศนา เป็นที่ ชอบใจของบรรดา คนไทยและคนต่างประเทศ ที่มาเที่ยวชมเพื่อ ซึมซับเอาธรรมชาติทางศาสนา และธรรมชาติ ของป่าไม้เข้าด้วยกัน เราก็ มีโอกาสได้มาเอา สถานที่นี้มาใช้มาฟื้นฟู นะครับจิตใจของเรา เราได้ใช้สถานที่นี้ ท่านนายกนั่งที่นี่ รองนายก อ่านั่งเลย
ข้างล่างข้างล่างก็ได้เจ้า
โอ้นั่งข้างในข้างบนนั่นแหละ หลวงพ่อพระครูวิริยสุตพจน์พระเจ้าคณะ ตำบลสุเทพเขตสองเจ้าวัดบ้านผาลาดเจ้าของสถานที่ ขอขอ ขอขอมอบใหม่ กับกับเรียนหลวงพ่อพระคุณ พระภาวนาธรรมาภิรัตน์ พระวิปัสสนาจารย์ ของ จังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ เจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่ เจ้าอาวาสวัดลำเปิงตะโพธารามที่เคารพอย่างสูง พระเถรานุเถระทุกรูป นะครับพระวิปัสสนาจารย์ ตลอดถึงท่านรองนายก เทศมนตรี เทศบาลเมืองสุเทพ โยมแม่จี๊ดแล้วก็ท่านเลขานายก แล้วก็ญาติโยม โยคีผู้ปฏิบัติธรรม ทุกทุกท่าน ที่เดินทางมาในโครงการวิปัสสนาสัญจรในวันนี้ ที่วัดผาลาด โครงการนี้เป็นปีที่สอง ปีที่แล้วหลวงพ่อก็ได้ พาพวกเราเดินทางไปตามที่ต่างๆ ไปไปปฏิบัติธรรมตามวัดวาอาราม แล้วก็ปีนี้หลวงพ่อก็ปีที่แล้วมาปิดที่วัดผาลาด แต่เป็นเดือนกันยายน ปีนี้ก็มาปิดที่วัดผาลาด อีกครั้งหนึ่งก็ต้องขอกราบเบื้องต้นต้องขอกราบขอบพระคุณหลวงพ่อเป็นอย่างสูง ที่ทำโครงการนี้ แล้วก็จากเจตนาของหลวงพ่อที่ได้พูดคุยกัน ท่านก็บอกว่าหนึ่งอยากให้ผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลายมีโอกาส ไปพบวัดวาอารามต่างๆที่มี พื้นที่มีวิหารมีศาลา มีลานปฏิบัติธรรม ก็จะได้บางทีบางสถานที่ถูกจริตกับเรา ก็จะได้ ในโอกาสข้างหน้าก็จะได้มา ปฏิบัติในสถานที่นั้นๆ ประการที่สองก็จะเป็นอานิสงส์ของวัดวาอาราม ว่า เมื่อก่อนไม่ไม่มีการปฏิบัติมาในพื้นที่ของของเรา แต่พอมีการปฏิบัติธรรมโดยหลวงพ่อนำเอาผู้ปฏิบัติมา ก็จะได้คิดว่าเอ๊ะต่อไป เราจะปรับปรุงเราจะพัฒนาวัดของเรา จะจัดสถานที่ของเราให้เป็นสถานที่ที่ เหมาะสมกับการปฏิบัติธรรมได้อย่างไรให้เป็นสัปปายะเนาะให้เป็นสัปปายะต่อการปฏิบัติได้อย่างไรอันนี้จะเป็นอานิสงส์ที่จะเกิดขึ้น และอานิสงส์ประการที่สามคือหลวงพ่อท่านก็มองว่า บางทีวัดวาอารามกำลังมีงานก่อสร้าง เราจะได้ไปรู้ไปเห็นบางทีก็อยากจะเกิดศรัทธาก็อยากจะร่วมคิดร่วมทำ จะได้ร่วมบุญไปกับวัดวาอาราม แต่แต่เจตนาที่แท้จริงก็คืออยากเอาการปฏิบัติธรรมเนี่ยเป็นตัวประสาน วัดวาอารามต่างๆให้รู้ว่าอันนี้คือเป้าหมายสูงสุด ในการ ศึกษาในการปฏิบัติในทางพระพุทธศาสนา วัตถุระมีสองอย่างก็คือหนึ่งคันถธุระ ที่ตอนนี้ถ้าว่าไปคันถธุระนี่มีประมาณ เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะของของประเทศไทย เพราะว่าส่วนใหญ่วัดวาอารามส่วนใหญ่ก็เป็นคันถธุระก็จะทำเรื่องของการศึกษาการเผยแผ่การสาธารณสงเคราะห์ แล้วก็การศึกษาสงเคราะห์การศึกษาโรงเรียนการทำงานการก่อสร้างอะไรต่างๆก็จะเป็นงานด้านคันถธุระเจริญพร แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คืองานวิปัสสนาธุระอันนี้เป็นงานที่เป็นหัวใจ ซึ่งเราเราก็จะเห็นว่าตั้งแต่สมัยหลวงปู่มาจนกระทั่งถึง ท่านอาจารย์ ท่านก็จะตั้งแต่ท่านอาจารย์เป็นพระอาจารย์สุพรรณ จนกระทั่งเป็นหลวงพ่อเจ้าคุณเป็นเจ้าคณะอำเภอแล้วเนี่ย ด้านวิปัสสนาธุระนี่ถือว่าเป็นหัวใจ วัดวาอารามไหนก็ตามถ้าถ้าทิ้งวิปัสสนา ก็ทิ้งเรื่องของวิปัสสนาธุระแนวเรื่องการปฏิบัติเนี่ยก็เท่ากับว่าเราได้แต่เนื้อหนังมังสาข้างนอกเนาะแต่เราไม่ได้หัวใจ นั้นหัวใจของพระพุทธศาสนาก็คือการปฏิบัติธรรม ก็พอดีว่าทางวัดผาลาดเองก็พัฒนาวัดเพื่อให้กลับไปเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม แล้วก็ หลวงพ่อท่านเมตตาเอาโครงการวิปัสสนาสัญจรของตำบลสุเทพ มาเป็นโครงการที่วัดผาลาด แรกๆวันที่พายุเข้าเรา ยังคุยกันว่าเอ๊ะเราไปใช้วิหารครูบาศรีวิชัยดีไหมข้างล่างเพราะว่าชั้นบนชั้นล่างนี่ก็ เป็นที่มุงที่บังดีก็เป็นสัปปายะ ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องฝน แต่ เมื่อวานก็มานั่งคิดเอ๊ะหลวงพ่อ หลวงพ่อคงอยากให้โยคีผู้ปฏิบัติมาเจอวัดผาลาด จะได้มานั่งดูต้นไม้มานั่งดูหญ้านั่งดูน้ำในใจก็คิดอีกว่าเอ๊ะถ้าฝนตกทำยังไง อันนี้ก็นึกตอบแทนหลวงพ่อนะ ตอบแทนเข้าข้างตัวเองว่าผู้ปฏิบัติธรรมย่อมไม่กลัวเปียกฝน เปียกก็ยอมเลยก็คิดว่าเออเราได้มาสัมผัสกับธรรมชาติ แต่ก็คิดว่าเออถ้าเทวดาเขาต้องการทำบุญร่วมกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อเนาะก็คงจะเว้นช่องเวลาเพราะปีที่แล้วเขาก็เว้นช่องให้ ปีนี้ก็เว้นช่อง แต่ถือว่าเทวดาก็อนุโมทนาเนาะอยากให้ทุกท่านมาปฏิบัติธรรมที่ดี และณสถานที่นี้ดังนั้นก็ในโอกาสอันเป็นมงคลที่ได้รับเมตตาจากหลวงพ่อ ดูดูในภาพ สองสาม วันที่ผ่านมาก็คิดว่า วิหารน่าจะพอเพราะว่าฝนตกพายุเข้า คนผู้ปฏิบัติธรรมก็น่าจะไม่ไม่มากเท่าไหร่แต่ มากขึ้นหลวงพ่อ ถามว่าวันนี้วันสุดท้ายทุกคนจะมาปิดโครงการด้วยกันเนาะอันนั้นก็ถือว่าจำนวนมากขึ้น นั้นจะมามาตรงกลางนี้ก็ได้เนาะขึ้นมาอีกนิดหนึ่งก็ได้ อันนั้นก็ในโอกาสอันเป็นมงคลนี้ ข้าพผมในนามของคณะศิษย์คณะศรัทธา ของวัดผาลาดของตำบลสุเทพ ขอไปสากับอาราธนาหลวงพ่อได้เป็น ประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ขอ นิมนต์และเจริญพรเราท่านทั้งหลายได้พนมมือ คุกเข่า บูชาพระรัตนตรัยพร้อมกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อสุขันธ์ อิมินาสกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
พุทธังอภิปูชยามะ
พุทธังอภิปูชยามะ
อิมินาสกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
ธัมมังอภิปูชยามะ
ธัมมังอภิปูชยามะ
อิมินาสกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
สังฆังอภิปูชยามะ
สังฆังอภิปูชยามะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
ธัมมังนัมสสามิ
ธัมมังนัมสสามิ
สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามามิ
สังฆังนามามิ
หันธรรมยังพุทธัสสะ ภะคะวะโตปุพพภาคานมการังกโรมาเส
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นิมนต์หลวงพ่อขึ้นนั่ง อาสนะ ในโอกาสนี้ขอเจริญพรท่าน รองนายกเทศมนตรีเทศบาลดอยสุเทพ ได้เป็นตัวแทนเราท่านทั้งหลาย ถวาย เปิดโปรยถวายเครื่องสักการะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ญาติโยมนั่ง อธิษฐานจิตนะ ในโอกาสนี้ขอ ท่าน รองนายก ได้กล่าวถวายหลวงพ่อ กับโครงการที่วันนี้ทางเทศบาล ได้ ให้การอุปถัมภ์ในการสนับสนุนซึ่งปีนี้เป็นปีที่สองของเทศบาลดังนั้นก็ ท่านรองวันนี้เราเอาสบายๆนะพระจิตนะ กล่าวรายงานแบบไม่เป็นทางการว่าพระจิตในโอกาสที่ได้เดินทางไปร่วมปฏิบัติกับหลวงพ่อได้เห็นโครงการปฏิบัติธรรม วิปัสสนาสัญจรแล้วในในความรู้สึกของทางตัวแม่จิ๊ดเองในท่านในฐานะส่วนตัว และทางในในฐานะที่เป็นผู้บริหารของเทศบาล ก็มีความเห็นอย่างไรมีความรู้สึกอย่างไร หรือว่ามาปฏิบัติแล้วน่าจะมีวันที่เอา ผู้บริหารบุคลากรเทศบาลมาเข้าอบรมที่วัดลำเปิงสักอาทิตย์หนึ่งเองนะ ขอเจริญพรท่านนายกได้ เหมือนส่งส่งอารมณ์เนาะหลวงพ่อเนาะ <laughs> ว่าผลของการที่ได้เดินทางไปร่วมปฏิบัติมาหลายๆครั้ง มีมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรขอเจริญพรแน่
ค่ะ แต่พอติดภารกิจ ราชการที่อื่นก็ได้มา ร่วมก็ไม่เยอะมากแต่ก็เสียดายเหมือนกันนะคะโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมากค่ะว่าปีหน้าเอาใหม่ค่ะท่าน <laughs> ขอแก้ตัวสิ่งที่ประทับใจประทับใจมากค่ะท่าน